เริ่มแล้วสำหรับมหกรรมฟุตบอลการกุศล 2 คู่ใหญ่ รายได้นะคะนำมอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนและสนับสนุนกิจกรรมกีฬาในจังหวัด songkhla ค่ะ ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์ อำเภอเมืองจังหวัด songkhla นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้เกียรติร่วมรับชมการแข่งขันฟุตบอลการกุศล songkhla เปาแชริตี้ 2025 ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด songkhla ร่วมกับภาคเอกชนและหน่วยงานพันธมิตร จัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนในจังหวัด และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้านกีฬาในพื้นที่ โดยมีนายสุพิษ พิทักษ์ธรรม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด songkhla นายจิรวัฒน์ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla คณะผู้บริหาร อบจ. songkhla หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาว songkhla จำนวนมาก ที่เดินทางมาร่วมชมการแข่งขันอย่างคึกคักค่ะ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้นะคะ มีการจัดขึ้นทั้งหมด 2 คู่ด้วยกันค่ะ โดยจะเริ่มในเวลา 18 นาฬิกานะคะ เป็นการแข่งขันคู่แรกระหว่างทีมชั้นนำของไทยลีกค่ะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ BG ประทุมยูไนเต็ดค่ะ ต่อมาในเวลา 20 นาฬิกาค่ะ จะเป็นการแข่งขันในคู่ที่ 2 นะคะ ระหว่างทีมเจ้าบ้านค่ะ songkhla FC พบกับทีมเยือนจากประเทศมาเลเซีย รังกานู FC ค่ะ เป็นการกระชับความร่วมมือกันทางด้านกีฬา แล้วก็ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางกิจกรรมฟุตบอลค่ะ
ทั้งนี้นะคะ รายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตรและกิจกรรมภายในงานนำไปโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนในจังหวัด songkhla ที่ขาดแคลนงบประมาณด้านการศึกษา และเพื่อใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางกีฬา รวมถึงสนับสนุนกิจกรรมกีฬาของเยาวชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ